สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
HaeMaDuu ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาดู Girl Group ฉันก็เห็นแบบหมายถึงว่าเห็นข้อมูลคร่าวๆเนาะผ่าน Twitter มาเขาชื่อวงว่า XG ค่ะซึ่งวงนี้เนาะก็คือเขาบอกว่ามี member ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นทั้งวงเลยแต่ว่าไปโปรโมทเพลงอยู่ที่เกาหลี
อืม อ๋
Okay.
โอ้ my god
อ
อืมเนื้อเพลงที่เขาร้องก็คือเป็นภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลย
เจ๋งนะแบบคือ international ของจริงอะแต่คือเห็นภาพปกคือน้องเขาผมสีเหลืองผมสีฟ้าหมดเลยเนาะ
ส่ง น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
จริง
ใช่ใช่อืม
เออน่ารักอะซึ่งที่เราจะดูวันนี้เป็นซิงเกิลที่สามใช่ปะ
เป็นเพลง เหรอ
มันเขียนอีก
อืม
เอาเหรอโอเคโอเค <laughs> เพลงที่เอามาวันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อเพลงที่ชื่อว่า Shooting Star ปางั้นเดี๋ยวไปดูน้องๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
ไอ้ยะ
เฮ้ย
อุ้ยเป็นไพ่ปะ
เออ
เออเออ
แก
อ๋ออ๋อ
อืม
หุ้ย
ยาก
เอ็กซ์
ไอ้ยะ
อืม
อุ้ย production ดีมาก
เฮ้ย
อืมโคตรดีเลยอ่ะ
ได้ไหม
เอ้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยดีจริงนะ
เออเนาะ
ได้ เฮ้ย
จริง
Heading to star ready
เฮ้ย
exciting
มันมียูนิคอร์นด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่
เอ้ย
เออนีออน
ผมเหลืองจริง ทีที
อืม
แต่นึกคือเหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยอะเนาะคือคือถ้าไม่บอกว่าเป็นญี่ปุ่นก็นึกว่าเป็นเกาหลีนะ
ใช่
เฮ้ยลูกครึ่งเหรอ Pay off, day off, จ้า
เอ้ยน่ารัก
อืม
Space now I'm going up, heading to the stars, wouldn't tread it up
ไป
เฮ้ย
Running up to shine
shining for sure. โอ้
เฮ้ย
ย
<laughs>
อืม
ทำไงว่าหัวแบบนี้
Amazing จริง
ทำไงนะ
เราก็คือไปทั้งตัว
เจง
อืม
อืม
โอ้โห
It's going all the way. Shining.
วาย ทู เค
Amazing.
อุ้ย
อื ม
อุ้ย
เดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหมือน
ดีอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
แอปในโทรศัพท์
เจ็ดคน
ทำไมเลขเจ็ดอ่ะทำไมเลขเจ็ดนะน้องมีเจ็ดคนเหรอ
เจ็ดคนไงเออ
เจ็ดคน
อ๋อ
เลิศอ่ะ
ดีเนาะ
เล่นม่วง
อ่าใช่
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดีมากเอ็ม วี ก็ดีเพลงก็ดีอ่ะ
แหวกความเป็นญี่ปุ่นที่อยู่ในภาพความทรงจำของเรามาก
เนาะเนาะ
มีความเป็นแบบเดินฮาราจูกุ
ไอนี้ก็คือ
แล้วก็ร้อง
แบบมา
วาย ทู เค เนาะแต่งตัวแบบไอนี้นิดนึงอ่ะ
เออ
จริงๆ วาย ทู เค
เอ
<laughs>
เออแบบบิ๊กแบะอะไรอย่างเงี้ย
อ เนาะ
นิดนึง
มาเดี๋ยวมาอ่านประวัติย่อกันนิดนึง
เอาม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 า
อื
สาระน่ารู้
ม สาระน่ารู้นะคะอ่าอีกละก็คือขอบคุณข้อมูลจาก
<laughs> มีอยู่จริง
True ไอ ดี นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็คือเขาบอกว่า XG เนี่ยเขาเป็น Girl Group เนาะแนว Hip Hop แล้วก็ อาร์ แอนด์ บี
เออจะบอกว่าพอพี่ว่านบอกว่าเป็นฮิปฮอปและ อาร์ แอนด์ บี ก็คือใช่อ่ะจะไม่จะบอกเฮ้ยทำไมวงนี้มันแบบเขาแรปแรปเขาอะไรอย่างนี้กันหมดเลยวะเออก็คือจริง
เออ อืมอืมอืม แล้วลักษณะการแต่งตัวก็ก็มีความเป็นฮิปฮอปอยู่นะ
จริงดนตรีอ่ะมึงแบบอื้อหือ
เออ ดนตรีด้วยเออ
แนวกูเลยอ่ะจริง
ใช่ ก็คืออยู่ใต้สังกัดเนาะที่ขึ้นมาตอนท้ายก็คือเป็น
Okay.
X G L X คำว่า XG มาจากคำว่า Extraordinary Girl
อ้า
ใน
อืม
ว
อืมมีชื่อแฟน
girl
เหนือธรรมชาติอะไรเงี้ย
ดอมด้วยนะ
เฮ้ยอะไรอะไร
อ่านว่าอะไรวะ ก็คืออัลฟาแล้วก็เติมตัว C ตัว Z อะ
เอาบ้าง
อัลฟา C
<laughs>
เป็นมาในคอนเซปต์วงแบบ Girl Crush C R U S H
อ๋อ
Crash เหรอ
ใช่
crush crush นั้นแปลว่าแบบแฟนอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันนะ
ก็
อืมฉัน
Okay.
คือต้องการมอบพลังให้กับหนุ่มสาวทั่วโลกด้วยความสดใสแล้วก็ดนตรีแนวใหม่เนาะ
โอเค
มาก
ซึ่ง XG เนี่ยก็คือเดบิวต์มาตั้งแต่วันที่
อืม
สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง มี
อืม
อืม
สมาชิก
ปีที่แล้ว
ทั้งหมดก็คือ เจ็ด คนเนาะก็คือไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่า ชิสะฮินาตะ
โอ้
จูริน ฮาวิ จูเลีย มายา แล้วก็โคโคน่าซึ่งเป็นวง J-pop ก็คือเป็นวงญี่ปุ่น
อืม
อืม
นั่นเอง
อืม
แล้วก็ที่ตู่บอกก็คือมีคนหนึ่งก็คือน้องฮาวิเอมี่ ฮาวีเนาะเขาเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียญี่ปุ่น
ลูกครึ่ง เออ
อืม
เสียงน้องเขาว่าเป็นไอ้นี่มากเลยนะพวกแรปอินเตอร์อะพวกแบบคล้ายๆแบบพวกแบบคาร์ดี้บีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเสียงมันอารมณ์แบบอารินพวกแบบนั้นอะมึงพวกอินเตอร์
อืมคนแรกเหรอ
อ่าเหรอเป็นแบบ
อะพวกอินเตอร์ที่เออร้องแบบ
อืม
เป็น high note หน่อย
เอออะไรเงี้ยโอ้ฉันต้องไปฟังซิงเกิลหนึ่งสองอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทุกเพลงเขาเป็นแนวแบบฮิปฮอปอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะแต่บอกว่ามันมี อาร์ แอนด์ บี ด้วยเนาะ
อืมอุ้ย เอ็ม วี ทำดีมาก มีความแบบซีจง
แล้วชอบ costume
ซี จี เออ costume ก็คือดีมากแล้วก็
ชอบ
ซี จี ดีมาก ทุกอย่าง ทรงผมองค์ประกอบ เออ มันสื่อความสดใสของน้องได้หมดเลยนะแบบ
อืมอืม
Okay.
อารมณ์แบบที่มีสายรุ้งยูนิคอร์นอยู่กาแล็กซี่มีดาวตกลงมาอะไรเงี้ยเออ
เออ เพราะเขาบอกแล้ว shooting star
เลิศ
อืม
shooting star ค่ะลงมา
เพื่อดาวดวงนั้น เพื่อดาวดวงนั้น
ปล่อยดาว
ฉันจะ
และฝันคงไม่ไกล
น่าเกลียด
ไม่ได้เราต้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์เพื่อ
แบบไป <laughs>
ได้เท่านั้น
กี่แต่ที่เราร้องก็หลบแล้วนะ
อ่าหลบแล้วเหรอ คนก็ไม่รู้ละเพลงร้องแบบแรกคนก็ไม่รู้ละว่าเพลงอะไร
คนก็งง
จริง
จริง
อืม
<laughs>
จริงจริง
ค่ะ
ก็ฝากติดตามนะคะผลงาน Girl Group จากแดนประดิษฐ์นะคะอยู่ในเครือของ เอวิกก็คือยังไงถ้ามีส่วนไหนผิดพลาดก็คือแฟนคลับน้องหรืออะไร
Okay.
เออคอมเมนต์ได้
เงี้ยก็คือสามารถคอมเมนต์ได้เพื่อให้ความถูกต้องเนาะเพราะว่า
แก้ไข มึง
เราก็เพิ่งมาดูน้องวันนี้ครั้งแรกก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีข้อมูลขนาดนั้นเหมือนกัน
ใช่ แฟนคลับมาป้ายยาเราได้นะว่าแบบยังไงอะไร
จริง
ใช่
ยังไงค่ะ
ค่ะก็ฝากน้องๆไว้ด้วยค่ะ
Okay.
นะแล้วก็น้องฝากไปแล้วอย่าลืมฝากพวกเรากันด้วยนะจ๊ะทั้งสี่ช่องทางเลยมีทั้ง YouTube TikTok Facebook and Twitter
โอเคค่ะ
Okay.
ถ้าแบบ
<laughs>
ดูคลิปนี้แล้วแล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ยแบบชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถแบบกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกริ่งกริ๊งกริ๊งอย่างนี้ได้เลยนะคะ
อ้าวแอมสู้เขามึง
คลิปหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ เราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเมาส์ว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้ บาย
บุย
บา
บุยบุย
ย
<laughs> ไม่ยอมแต่ละคนแม่งไม่ยอมหมดเลย